สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์กันแดดกันนะคะนั่นก็คือ Eucerin Sun Acne Oil Control นะคะต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมของครีมกันแดดทีเดียวนะคะเพราะนอกเหนือจากปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้แล้วเนี่ยนะคะยังผสานความสามารถในการควบคุมการเกิดสิวนะคะแล้วก็ยับยั้งฝ้าแดดได้อีกด้วยค่ะ สำหรับครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะมีเนื้อที่เบาบางมากเรียกว่าเป็น texture แบบเจลครีมแล้วก็ให้ finishing ที่เป็นลักษณะแบบ matte ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะสำหรับคุณที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะแต่ก็มีคำถามท้าทายมานะคะว่าแค่ใช้กันแดดที่มีเนื้อเบาบางเนี่ยจะไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันหรือนะคะแล้วก็แม้การใช้กันแดดเนื้อเบาบางแล้วก็ปกป้องดีเนี่ยนะคะแต่หน้าเราก็ยังเป็นสิวอุดตันใต้ชั้นผิวเพราะว่าอะไรกันค่ะคำตอบสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกไว้ว่าเป็นเพราะเราเนี่ยนะคะมักจะเลือกกันแดดที่มีเนื้อเบาบางนะคะระหว่างวันทำให้ไม่เกิดการอุดตันของสิวแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะครีมกันแดดเนี่ยถึงแม้ว่าเนื้อจะบางเบานะคะแต่อาจจะไม่สามารถควบคุมความมันระหว่างวันให้กับเราได้นะคะยิ่งมีค่าการปกป้องสูงๆแล้วเนี่ยนะคะยิ่งเพิ่มความมันให้เราระหว่างวันบนผิวหน้าด้วยนะคะโดยเฉพาะยิ่งถ้ายิ่งมาเจอกับแป้งรองพื้นนะคะแล้วก็ความสกปรกต่างๆความมันระหว่างวันนะคะยิ่งสามารถทำให้เกิดการอุดตันใต้ชั้นผิวของเราแล้วก็เกิดฝ้าเกิดกระเกิดสิวได้ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กันแดด Eucerin Sun Acne Oil Control ตัวนี้เนี่ยนะคะมีความพิเศษตรงที่เขาผสาน 3 พลังประสิทธิภาพรวมไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะคะโดยที่พลังแรกเนี่ยนะคะคือเป็นนวัตกรรมทีเดียวเพราะว่ามีการผสานคานิทีนนะคะเข้าไปในส่วนผสมด้วยโดยที่ส่วนผสมตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องสิวโดยเฉพาะนะคะคานิทีนจะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าระหว่างวันลดความมันในเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่าลดความมันบนใบหน้าได้ถึง 86% ทีเดียวนะคะสำหรับพลังที่2นะคะเนื่องจากว่ากันแดดตัวนี้เป็นเนื้อ matte แห้งแล้วก็เบาบางอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะสำหรับคุณที่ผิวเป็นสิวอยู่แล้วแต่ว่าได้รับการพิสูจน์เพิ่มเติมจากแพทย์ผิวหนังนะคะจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาว่าสามารถลดเชื้อแบคทีเรีย P. acne ที่ทำให้เกิดสิวได้ด้วยนะคะสามารถลดการเกิดสิวได้ถึง 48% ค่ะสำหรับพลังที่3นะคะมีส่วนผสมของ Oxidant Filter ที่ปกป้องเหนือกว่าแค่ SPF PA นะคะเพราะว่าซึมลงสู่ชั้นผิวนะคะลดการทำลายของเซลล์ผิวของรังสี UVA พิสูจน์แล้วนะคะโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลว่าสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดฝ้าแดดสะสมได้ถึง 70% ทีเดียวค่ะ เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยนะคะยิ่งมันก็ยิ่งทำให้เกิดสิวได้ง่ายนะคะดังนั้นเรามาทำการทดสอบดีกว่าค่ะทาง Eucerin เนี่ยให้ชุด test พิมพ์มา1ชุดนะคะบอกว่ามั่นใจแค่ไหนว่ากันแดดที่คุณใช้อยู่เนี่ยใช้แล้วนะคะไม่ทำให้เกิดสิวนะคะเปิดมาด้านในเนี่ยนะคะจะเป็นแผ่นทดสอบนะคะที่มี2ช่องด้วยกันโดยใช้วิธีการหยดนะคะกันแดดยี่ห้อที่1ยี่ห้อที่2เราก็เปรียบเทียบกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันค่ะ ครบเวลา 7 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูผลกันใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ของ Eucerin คือตัวบนนะคะ แล้วก็แบรนด์ที่เรานำมาทดสอบร่วมกันนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า Eucerin ไม่มีความมันนะคะ ซึมออกมาเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมองด้วยตาเปล่านะคะ จะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยซึมออกมาถึงขอบที่ระบุไว้ว่าเป็นเบอร์ 3 เลยทีเดียวนะคะ โดยที่เขาระบุไว้ข้างๆตรงนี้นะคะ ว่าสำหรับตัวชี้วัดเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ในช่องที่1เนี่ยถือว่าไม่มันนะคะ ช่องที่2มันวาวเล็กน้อย ถ้าอยู่ช่องที่3เนี่ยคือมันวาวมากเหนอะหนะอุดตันมีโอกาสเกิดสิวสูงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวนี้จะอุดตันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สำคัญเท่าที่ตัว Eucerin เนี่ยนะคะไม่มีน้ำมันออกมาให้เห็นเลยทีเดียวนะคะ คือแบบสุดยอดมากๆนะคะ เพราะนั้นเรียกว่ามั่นใจกันได้เลยค่ะว่าไม่มันไม่อุดตันไม่เกิดสิวแน่นอนค่ะ คุณกำลังได้เห็นตอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นภาพ before after ของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวลดลงได้จริงๆ หลังจากที่ใช้ Eucerin Sun Acne Oil Control ไปแล้ว 4 สัปดาห์นะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพการศึกษาของนายแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬานะคะ จากภาพเนี่ยจุดสีส้มๆเรืองแสงคือเชื้อ P. acne นะคะ ผลการทดสอบผลิตภัณฑ์พบแล้วว่าเมื่อใช้ต่อเนื่องเป็นเวลา 4 สัปดาห์เนี่ยนะคะ P. acne จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ สำหรับภาพที่คุณได้เห็นในตอนนี้เนี่ยนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นสภาพผิวที่มี P. acne ของคนโดยเฉลี่ยทั่วไปนะคะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นปริมาณ P. acne ที่มีอยู่ในผิวพิมพ์หลังจากที่ใช้ Eucerin Sun Acne Oil Control ไปแล้ว 4 สัปดาห์ค่ะ จะเห็นได้ว่าผิวของพิมพ์เนี่ยนะคะ มีเชื้อ P. acne น้อยกว่าค่าเฉลี่ยมากๆเลยค่ะ ได้ฟังทั้งข้อมูลและดูผลการทดสอบความมันของผลิตภัณฑ์กันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราไปลองใช้กันจริงๆบ้างค่ะว่าเมื่ออยู่บนผิวหน้าแล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เมื่อสักครู่นี้พิมก็ได้ลงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีความชุ่มชื่นสูงนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยพอสมควรนะคะทำให้สภาพผิวพิมตอนนี้เนี่ยจากที่คุณได้เห็นตรงนี้นะคะ มีความมันเงานะคะ ค้างอยู่บนผิวค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นนะคะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลง Eucerin Sun Acne Oil Control ตัวนี้นะคะ โดยที่พิมจะลงเพียงที่1ข้างของใบหน้าเท่านั้นเพื่อเป็นการทดสอบนะคะว่าหลังจากที่ทาแล้วเนี่ยมันช่วยระงับความมันบนใบหน้าได้จริงหรือเปล่าค่ะ พิมจะใช้ปริมาณ1ปั๊มนะคะสำหรับครึ่งหนึ่งของใบหน้านะคะ พิมเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในระหว่างที่เรารอให้เขาเซ็ตตัวเนี่ยนะคะ มาดูสีเนื้อกลิ่นแล้วความสามารถในการซึมซาบของเขากันนะคะ บีบนิดนึงนะคะ ลงบนที่หลังมือนะคะ เห็นกันชัดเจนนะคะ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีสีครีมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคงตัวแม้จะเป็นเนื้อเจลครีม แต่เมื่อเอียงแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งเขาจะค่อยๆสไลด์ตัวไหลลงมา เพราะว่าถึงแม้เขาจะมีความคงตัวเนี่ย แต่เขาเป็นเนื้อที่เบาบางมากๆนะคะสำหรับกลิ่นนะคะ ตรงนี้พิมรู้สึกได้เลยนะคะว่าไม่มีกลิ่นเข้าใจว่าไม่ได้ผสมน้ำหอมอะไรเลยนะคะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าเกลี่ยง่ายไหมเนาะแต่จริงๆแล้วเราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าทาปุ๊บนะคะแป๊บเดียวเกลี่ยนิดเดียวก็ซึมลงอย่างรวดเร็วนะคะ นี่นะเกลี่ยนี้เห็นไหมเมื่อเกลี่ยไปนะคะ จากที่เห็นเป็นสีครีมครีมตอนแรกนะคะ เหลืองอ่อนๆนะคะ ก็จะกลายเป็นไม่มีสีไปเลยนะคะ เรียกว่าใช้ได้ทุกสภาพสีผิวนะคะ แล้วก็เมื่อทาลงไปนะคะ ช่วงแรกคุณจะสังเกตเห็นว่าเขาจะยังคงดูเหมือนให้ความชุ่มชื่นนะคะ ให้กับผิวแบบนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าพิมไม่ได้ถูอะไรมากมายเลยพิมแค่เกลี่ยออกไปเท่านั้นนะคะ เท่านี้เองนะคะ กันแดดตัวนี้เนี่ยก็กระจายตัวนะคะ แล้วก็ซึมลงบนผิวแล้วจะเริ่มเซ็ตตัวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดู matte มากยิ่งขึ้น จากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ บนผิวเนี่ยดูชุ่มฉ่ำมาก ตอนนี้นะคะจะเริ่ม matte ลงเรื่อยๆนะคะ คือเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย จะทำให้ผิวเราเนี่ยดู matte นะคะ เรามาดูบนผิวหน้าของพิมกันตอนนี้นะคะ ด้านนี้คือด้านที่ทา กันแดดลงไปนะคะ Eucerin Sun Acne Oil Control นะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ลงเฉพาะ Moisturizer อย่างเดียว จะสังเกตได้ว่าข้างนี้เนี่ย จะยังมีความชื้นความมันนะคะ ติดอยู่บนผิวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ แต่ข้างนี้ที่ลงกันแดดไปเนี่ยนะคะ คือเรียกว่า matte เลยทีเดียว นะคะ คือคนละ texture ของผิวเลยนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนที่กังวลใจนะคะ ว่าผิวของคุณเนี่ยจะมันหลังจากใช้กันแดดแล้วจะเกิดสิวอุดตันนะคะ พิมว่าต้องลองตัวนี้ค่ะ
บ้างคะกับเนื้อ Dry Touch Gel Cream ของ Eucerin Sun Acne Oil Control ตัวนี้นะคะ เบาบางแห้งตลอดทั้งวันแน่นอนนะคะ เพราะว่ามี mattifying particle ถึง 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ทำให้อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ ด้วยสูตร non acnegenic แล้วก็ non comedogenic นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่ผิวมันเป็นสิวง่ายมีความกังวลเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้จะต้องตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะ 1 ขวดเนี่ยมีขนาดบรรจุ 50 ml นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาใหญ่ๆทั่วไปนะคะ รวมไปถึงบูธวัตสันมีหมดนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ